ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมีนาก็จะมากิน พิซซ่า ที่มีแต่เยลลี่ทั้งหมดนั่นก็คือนี่เลย อันนี้คือ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรฮอทดอก อันนี้คือน้ำโค้ก อันนี้คือ แฮมเบอร์เกอร์อันนี้คือพิซซ่าอันนี้ก็คือ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร เฟรนช์ฟราย น่ากินนะคะทุกคน คือมันละ30 บาทอะคือแพงมากเลยนะแต่พี่ปุ้ยใจดีนะคะให้ซื้อ น่ากินมาก ถ้าใครอยากกินนะคะก็ไปหาตามเซเว่นกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้มีนาขอตัวลาไปกินก่อนนะคะบ๊ายบายน่ากินมาก